สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผมเช้าวันนี้วันที่ วันอังคารที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที หรือว่า หกโมงครึ่ง หกโมงเช้านะครับพาทุกคนมาที่ บริเวณสวนครัวเล็กๆหน้าบ้านครับที่ได้ปลูกพืชแบบผสมผสานลงไปหลายๆอย่างตามที่เห็นครับ กล้วยก็แบบเต็มเลยนะฮะ เปลี่ยนจากคำว่าบริเวณพื้นที่ สวนยางนะครับพยายามที่จะทยอยตัดออกทีละร่องทีละร่องถัดจากนั้นนะครับก็นำร่องโดยการที่จะปลูกกล้วยลงไปในร่องยางที่ เราเคยได้ตัดออกไปนะครับก็จะเห็นว่า นั่นนะครับโคนต้นยางที่ได้ตัดไปนะครับทางด้านนู้นด้วยโคนต้นยาง ซึ่งก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นเหมือนกับทางนี้ครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เป็นพืชเชิงเดี่ยวที่เป็นสวนยางนะครับก็ได้ตัดออก นะครับแล้วผมก็เนี่ยครับมาสร้างบ้านอยู่บริเวณกลางสวนยางแล้วก็พยายามที่จะตัดออกเพื่อที่จะให้มันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ นะครับอย่างน้อยแล้วนั้นสวนยางตรงนี้ก็จะเป็นร่มเงานะครับเป็นสร้างความร่มเย็นเมื่อเวลาเราอยู่นะครับแต่ก็พยายามที่จะทยอยตัดออกเรื่อยๆนะครับพยายามที่จะดูว่าตรงไหน มันสามารถที่จะปลูกพืชแบบผสมผสานหรือว่าพืชผักสวนครัวให้เราได้อยู่แบบโดยที่ไม่จะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเขาได้เป็นประมาณนี้ครับมีมะละกอมีกล้วยละมุดฝรั่งนั่นนู่นนี่ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ฝรั่งก็จะปลูกเพื่อที่จะแบบอย่างน้อยแล้วนั้น เราก็จะได้เก็บกินนะครับแล้วสวนกล้วยก็จะเป็นพืชพี่เลี้ยงแต่ว่าตอนนี้พืชพี่เลี้ยงโตกว่าพืชที่ <laughs> ที่เราจะปลูกแล้วนะครับทีนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นบ่อครับบ่อบ่อพลาสติกนะครับได้ พลาสติกมาจากท่านผู้ใหญ่จิราพรท่านได้ให้ความอนุเคราะห์มา มันเหลือนะครับก็เลยได้แบ่งปันท่านมา ขนาดสามคูณเจ็ดเมตรที่เห็นครับขุดลึกลงไปประมาณหนึ่งเข่าหรือว่าประมาณห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็ได้นำแหนแดงจากน้องสิทธิ์มาครับ ลองมาเพาะลองมาขยายดูครับผ่านไป ประมาณหนึ่งเดือนนะครับนี่แหนแดงที่ผมได้เพาะลงไปเพื่อที่จะ ให้มัน เป็นปุ๋ยธรรมชาติครับก็ได้ขึ้นมาแล้วนี่ครับหนาเลยนะครับนี่ เวลาเราเอามือลงไปเวลาปล่อยปุ๊บก็จะกระจายแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราช้อนลงไปครับ ช้อนลงไปปุ๊บขึ้นมาเลย เราก็จะนำแบบนี้นะครับไปผสมกับปุ๋ยหมักหรือถ้าในกรณีที่เราปลูกพวก พืชไม้ ไม้ประดับไม้ดอกไม้ประดับนะครับเราก็สามารถที่จะไปผสมกับดินนะครับในการที่จะทำให้เป็นปุ๋ยแบบธรรมชาติหรือว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้กรมวิชาทางการเกษตรได้ยืนยันว่าตรงนี้คือจะเป็นตัวที่ดึงไนโตรเจนนะครับดึงไนโตรเจนไว้กับพืชนะครับเมื่อเรานำไปใส่ดินนะมันจะทำให้ดินเนี่ย มีไนโตรเจนสูงและที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันเป็นแบบอินทรีย์มันจะทำให้ดินไม่แข็งดินไม่แน่นนะครับผมก็เลยเล็งเห็นว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยโอเคนะครับมันใช่และกับทางในเรื่องของการเกษตรพึ่งพาตนเองแล้วก็เกษตร อินทรีย์เกษตรที่ปลอดสารเคมีนะครับก็ได้มานำมาลงแล้วในนี้ผมก็จะได้ลงหอยด้วยนะครับหอยเชอรี่หอยเชอรี่หอยขมพวกนี้แหละนะครับอืม นี่ครับก็จะเห็นไข่มันอยู่ครับอันนี้ไข่หอยเชอรี่ ก็เริ่มขึ้นละนะครับ แล้วก็จะนำปุ๋ยคอกใส่กระสอบปุ๋ยครับมัดมัดแล้วก็วางไว้ตรงกลางเพื่อที่จะให้มัน พวกน้ำพวกปุ๋ยคอกก็เกิดการกระจายออกมาให้เป็นปุ๋ยกับไนโตรเจนอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละมันก็จะเป็นการวนมาวนไปประมาณนั้นแหละนะครับ นี่คือการทำแบบเกษตรแบบพึ่งพาตนเองครับแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันประมาณนั้นนะครับอันนี้นี่ครับ ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้นี่ก็เอาลงมาเพียงแค่จุดนี้เท่านั้นแหละนะครับนี่ แล้วมันก็เริ่มขยายไปเรื่อยๆจนกระทั่งเต็มบ่อใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเป็นไปอย่างที่เห็นนะครับในเน็ตเขาขายกันโลละหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ แต่ผมได้มาจากน้องสิทธิ์ก็โลละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเพราะน้องบอกว่า เกษตรกรเราไม่ควรที่จะหากินกับเกษตรกรด้วยกันถูกต้องเลยครับสุดยอดเลยความคิดนี้ไอเดียนี้นะครับคือถ้ามาถึงที่ก็แบ่งปันกันแบบ คนละนิดคนละหน่อยนะครับแต่ถ้าในกรณีที่จะให้จัดส่งน้องก็บอกว่ามีต้องมีค่าจัดส่งบ้างประมาณนั้นแหละนะครับเช้านี้พาทุกคนได้มาดูพื้นที่สวนเกษตรนะบริเวณหน้าบ้านครับที่ได้เปลี่ยนจากคำว่าบริเวณสวนยางให้กลายมาเป็น บริเวณที่เรียกว่าเป็นแบบเกษตรที่มันจะมีครบทุกอย่างนะครับเดินเข้ามาปุ๊บครบเลยกับการที่เราจะเป็นห้องครัวนะครับแบบนี้ ธรรมชาติสบายๆพร้อมกับเสียงนกพร้อมกับนี่ครับ เสียงไก่ประมาณนั้นนี่คือสิ่งที่หลายๆคนกำลัง หาอยู่ใช่หรือไม่แต่สำหรับผมแล้วอยู่ที่นี่กับมันทุกวันเช้านี้สวัสดีทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ